โอเค สวัสดีอัด วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นเกม BATMAN และสามารถเซฟได้ ตอนแรกก็เข้า Google ขึ้นมา พิมพ์ว่าเกม for Windows Live เนี่ย Enter เข้าไป ก็เข้าอันแรกเลย เข้าอันแรกใช่ไหม ก็กดคำว่า download now แล้วก็กดอันนี้ ถ้ามันไม่ขึ้นมาก็กด external withdraw download กดมาใช่ไหมอ่าโอเค พอมันโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็กดเปิดไฟล์มันจะติดตั้งอัตโนมัติ อันนี้ก็ปิดไปได้เลย เดี๋ยวกูเข้าเกมพังเพื่อกู กดมา กดคำว่า run พอโหลดเสร็จกดคำว่า run อันนี้ก็เกม แต่ แต่ไม่ต้องเข้าแบ็กแมนก่อนนะ แต่เราต้องเข้าเพราะเราเข้าช้า เข้าไว้ก่อนขี้เกียจเดี๋ยวแกรอนะ โอ้ย โอเคพอลงเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาใช่ไหม ทีนี้ก็ อืม ไม่ต้องไปทำอะไรมัน คือเราจะเล่นแบบออฟไลน์ ไม่จำเป็นต้องออนไลน์ไง ก็ไม่ต้องไปใส่แบบนี้ คือให้เครื่องเรามีเฉพาะโปรแกรมก็พอ โอเค แล้วแกก็กดเปิดเกม พอลงเสร็จกากบาทอย่างนี้ไปเลย แล้วก็กดเปิดเกม นะรอ